อุ้ย บักคิมยอง
อ่า
<laughs> ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ช่อง Nerd Studio ครับ เราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ จะเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับนี่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนดู ขาดอะไรรู้ไหมคนดู ขาดโซ่นะครับนี่ขาดโซ่ครับ เราไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะครับเราขี้เกียจนะครับนี่ โอ้ก็จะสมบูรณ์นะครับนี่ครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับนี่ สวิตช์ปิดเปิดก็ปิดได้นะครับปิดเปิดได้นี่ครับแฮนด์นะครับแฮนด์อลูมิเต็ดซีดิซัน อันนี้ก็รถแบบคิมยองนะครับคิมยองนะครับ อันนี้ก็จากนี่นี่ จากคลิปที่แล้วครับที่ คิมยองได้โยนลงน้ำครับ ก็กลับมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับจากจากแบบโยนลงน้ำนะครับนี่ นี่อันนี้เครื่องเราก็ติดแล้วนะครับใครอยากฟังเสียงเราก็จะเอาน้ำมันมาให้ดูครับ
เอาน้ำมันมาให้ดูเหรอครับ
ใช่ครับน้ำมัน ดูน้ำมันครับ
อันนี้ก็เป็นเบนซิน
เออก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เอาอะไรเนี่ย
เออนะครับจากวันนี้เออนะครับ
อ่า เฮ้ย คนอยู่อะน่ะ
ค่อยๆดูว่ามีคน
เชย ขอไปคำหยาบด้วยนะครับ คนอยู่อ่ะ
นี่นะครับ อันนี้เปิดอยู่นะครับนี่ตัวโอนี่เปิดนะครับตัวขีดนี้ลบนะครับ
ตัวขีดปีดตัวขีดนี่ปีด
เรา เออว่าตัวขีดตัวลบเว้ย <laughs> อันนี้ปิดนะครับอันนี้ก็เปิดอ่ะ ฟังนะขาขาจังอลูมิเต็ดนะครับ
เอาบอติดดบาดีโอ้ย
คนดู
เร่ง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 ให้ดูหน่อยครับพี่
เร่งบ่ได้ นี่ครับนี่ครับวิธีการปิดนะครับนี่ครับ นี่ โอ้โห
ยังระบาดดิ
เออปัญญาอ่อนครับเอา <laughs> ปัญญาอ่อนครับ อันนี้จะพูดอะไรต่อวะ
คิว แอนด์ เอ กัน ยืย
นี่ครับ ใครอยากเห็นผมขี่ไปโรงเรียนก็คอมเมนต์มานะครับอืม ขี่ไปโรงเรียนเลยนะครับนี่ ผมจะขี่ไปโรงเรียนนะครับ นี่ก็เออจะกี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือโซ่นะครับ เรามันมันมีโซ่ครับ ผมเอาลองใส่แล้วมันมันมันถึงนี่นะครับนี่
มันบ่ฮอด
มันขาดอีกนิดเดียวทีนี้ผมไปหาโซ่เก่ามันครับ โซ่เก่ามันก็ไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยสั่งโซ่ใหม่ครับกี่บาทวะ
สามแสน
โอ้ย
ส่งมาจากอินเดีย
อินเดีย รถห้างนะครับรถห้างอันนี้ก็ได้เอาล้อน้อยมาใส่ก่อนนะครับ
เป็นวัยรุ่นทรงเซเนาะ
ล้อใหญ่ไม่มีนะครับอันนี้สร้อยคอมเมนต์มาครับมันไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่ครับจะทำยังไงมันอยู่นะครับนี่ มาดูแบบนี้ก็เท่อยู่นะครับทรงนี้นะครับ ยังไงนี่ครับอุ้ย ใครมีเครื่องตัดหญ้ามือสองทักมาเลยนะครับผมจะหานะครับ อันนี้ก็จะทำใหม่นะครับตอนนี้ทำเครื่องนั้นไปเสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะทำตัวนี้นะครับ อีพูพูดีแม็ก อู้ ไม่อยากจะโม้ครับ อันนี้ก็แฮนด์นะครับแฮนด์สมัยงบบ่มีนะครับงบบ่มี
แล้วก็จะทำใหม่อยู่นะครับ
อันนี้รถบักคิมหยองครับรถบักคิมหยอง อันนี้ไม่ต้องถามครับมันเป็นสติกเกอร์ครับติดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ของ
เดอะสตุย <laughs> อันนี้ทำลูกกันแล้ว หกหกชักห้า
โอ้
โอ้ ไม่อยากจะโม้นี่ก้านยาวมาขนาดนี้หกหกชักห้าครับน้องๆ
ประกินกี่อันครับ
โม้ไปแล้ว เออจะถ่ายอะไรต่อวะ
เดี๋ยวเราก็ถ่ายพูดไปนี่เดี๋ยวคลิปมันสั้น
อืมอ๋อ จะพูดอย่างนี้อันนี้ ผมนะครับ ผม อืม
ผมไม่รู้ไม่รู้สามจบ
เออไม่ได้สตาร์ทมาสามเดือนครับรู้ไหมผมทำยังไงมันสตาร์ทติดนะครับ ผมก็แค่ล้างคาบูเฉยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้มา
ซื้อเครื่องใหม่ก็บอกคนดูตรงๆ
โอ้ยเครื่องใหม่คือกากแท้เนาะ นะครับ จะเราเปลี่ยนตัวนี้นานครับทีนี้เมื่อคืนผมได้ทำสวิตช์ใหม่นะครับผมกำลังจะทักไปหาผู้เชี่ยวชาญเดอะสกายนะครับ แล้วเขาก็พอพอดีเขาลงคลิปพอดีนะครับ เราขาดแค่โซ่นะครับนี่โซ่อย่างเดียวก็ขี่ได้แล้วครับ ถ้าโซ่น่าจะมาประมาณกี่วันวะ ประมาณ สามสี่ วันได้นะครับ
เฮ้ยมีคนโดเนทมา พี่เนื้อมีแฟนยัง
บ่มีนะครับโสดนะครับเออ้
โอ ย
โสดนะครับนะ ชื่นใจนะครับ ไม่ได้เออทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้งบประมาณนั้น เออเราขาดอีกอย่างหนึ่งครับ ถังน้ำมันเรายังไม่ทำ นี่ครับ
ขาดซี อี โอครับ
กูนี่ไง ซี โอ
อ๋อ ขาดสปอนเซอร์ครับ
กูหนง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ยินนะเฮ้ย
โอ้ในนี้อันนี้คือปิดนะครับนี่ครับถ้าเราปิดแล้วก็มันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับนี่ครับเปิด ดูดี แปน แปนแปน
อะไรครับเนี่ย
โอ้มา
ซี อี โอ ผมมันบ้านะครับอย่าไปสนใจ
ตรงคือบอ
คือครับคือ
ปัน
เออ
ก็ ครับ ดับนะครับ
อืม
โอ้ย บ่อยากสิโม้ปานใดดอกเนาะ
ทุกคนคิดว่า ซี อี โอ ผมมันขี้โม้ไหม
<laughs> เออแล้วครับจังหวะนี้ จักนาทีแล้ววะ
เออหกนาที ไอ้เขาต้องได้ยักชิมนาทีดิ
โอ้ ฟอแต่หกเอ้ยนี่ครับ คิมยองตัดเองนะครับ มือใหม่นะครับโอ้โหวิธีการตัดหินเกียร์นะครับนี่ครับวิธีการตัดหินเกียร์ของเขานะครับเขาตัดแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะตัดค้างแบบนี้แต่เขาตัดแบบนี้ครับแบบเบิ้ลเลื่อยครับน้องๆนี่ครับสไตล์ใหม่ครับนี่ครับ มันโง่ไหมทุกคนแทนที่มันจะเอาด้านนี้มาไว้ด้านนี้ครับแต่มันเสือกเอาไว้ด้านนี้แล้วมันบอกว่าล้อล้อทำไมอืดจังนี่นี้โอ้
ไอ้เหี้ยยอดแสง
โอ้ <laughs> ไม่อยากสิโม่ไปได้ดอก
เฮ้ย แล้วรถใครนี่
ส่งเสียงอยู่แล้วมึง
โอ้โอ้ตาม
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ซี โอผมนะครับ
เออนี่ครับ ไอโฟน สิบสาม Pro Max นี่ครับ
โอ้โหสีกล้องเลยนะครับ
งานนี้นะ
โฟคัน
นี่นะครับ ท่อที่เราบอกว่าเราสั่งมากับเดอะสกายนะครับก็ตอนแรกผมนึกว่ามันจะใส่ไม่ได้ครับผมก็เลยไม่สั่งนะครับ เออแล้วครับจังหวะนี้
หิวอ่ะ
ก็ทำไมถ้าถามว่าทำไมกล้องชัดจังครับก็ยืมโทรศัพท์บักคิมยองนะครับ โทรศัพท์กล้องผมมันกากครับ ไอโฟนสิบสาม
ผมใช้โนเกียนะครับ อืมเป๊ะเป๊ะ
ลังรถโซ่แน่ลองรู้อีห่างๆมึงนี่ <laughs> อีห่างๆเย็ดเย็ดคือว่ะมึงเอาแค่นี้ไปรับมาต่อเฮ็ดไหม ใครมีเครื่องมือสองก็ทักมาได้นะครับคิมยองสนับสนุนนะครับ <laughs> เขาต้องการเครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าอีเพิร์นดูอยู่ก็คอมเมนต์ด้วยครับ <laughs> ดีครับ ตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วครับเราขาดโซ่นะครับ
งาน
ถ้าเราได้โซ่มาเราก็จะทำคลิปให้ดูเลยนะครับแบบขี่ประมาณนี้
เดี๋ยวจะมาลองคันนี้ให้ดูนะครับ
เราจะไม่จับจีนะครับ
รัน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 โอ้
ไปขี่รถมาออกดีทางเขาเนี่ย <laughs> เขาเอาปัญญาอ่อน <laughs> ครับเออสเตอร์เท่าไหร่ปะ นี่
หมกครับหมก
สเตอร์กระสิเบิดเลยเนาะ
ไปดูสองแสงเขาต้องหมกสเตอร์นะครับ วัวคนมาแมงแบบ
แล้วรุ่นทรงเซงมานะครับ ตอนนี้แปดนาที
อันตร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 
มันไม่มีคลิปอะไรจะถ่ายนะครับนี่ <laughs> ไปมาวะ
อัน
โอ้มาดูแต่แบงที่ไม่หลุดกันเลย
กูกำลังจะได้ออกตัวอยู่ห้าขวบมึงนี่
<laughs> ไม่หลุดก็บ้าดูใช่ไหมไอเบนก็ไป
ไอเบน ก็นั่น
บ่แมนดอก <laughs> อีกนั่นนุ่น <laughs> อันนี้เราสั่งมาได้จะสองอาทิตย์กว่านะครับ
ไปไป
ก็ร้อยห้าสิบกว่าบาทครับ ผมมีส่วนลดนะครับ ตามจริงมันสองร้อยกว่าบาทนะครับนี่ ไปแล้วครับจังหวะนี้เออนะครับ เออไปแล้วครับ ก็ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็
เดี๋ยว
ผมก็จะดีเสิร์ตให้ดูเลยครับ ดีเสิร์ตนะ
อ้า อ้า
เออนะครับ เออครับ ดูครับดูครับ ผมจะเสิร์ชผู้ชมพยาบาลครับ
รุนแรงครับลูกดอก ก็
ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมก็เจ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้ด้วยนะครับ
สับตะไคร้ไปเอาตะไคร้มาไหม
เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
<laughs> ผมก็จะดีเสิร์ตให้ดูเลยใช่ไหมครับนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ดีเสิร์ตเลยบ้านี่ <laughs> เกือบโคตรดำเป็นรอยตีนเลย
Bang bang, bounce with it, girl, dance with it, girl,
Funky Remix.
Bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my